โอ้โห
โอ้โห
เจ้าของตีเองกินเอง
นี่นี่นี่
แสงกำลังสวยเลย
อัดเลยเฮียอัดเลย
เห็นหน้าคนด้วยนะ
นะ
ก้มอย่ากระบังวิดีโอ อุ้ยวิ่งเลยโอ้ยของใครอะ
โอ้ยไม่ระวังขาดนะไม่ได้สายเชือกสายนั่นธรรมดานะ สายธรรมดานะ
เจนแกบอกว่าแกไม่ชอบ โอ้โหไอ้ช่างสวยมากเลย เดี๋ยวดำว่า
ช่างสวยมาก
ISO ต้อง 2,000 ปล่อยเลยไม่ต้องกลัวเอาขอภาพไม่ได้อย่างเดียว สวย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  จริงๆถ้าได้ background เป็นหลักแก๊สด้วยนะยิ่งแจ๋ว จะเข้าข้องลง ก็ให้มันเห็นในนี้แทน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับผม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวเขาช่วยหน่อย
กำลังเข้าไปครับ โอ้กระพง
โอ้ย
สวยมากสวยงาม
เว้ย